อุ้ยเพลงเพราะมากอันนี้โอ้โห นั่งฟังวนตั้งแต่ตอนมันอัปเดตไปกี้แล้ว <laughs> จบอัลบั้มไปรอบนึงแล้วยังฟังอยู่เลยนี้นะโอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เราอยู่ในเกม Infinity Nikki นะครับผมนะเป็นเกมใหม่ที่ชายแท้หลายๆคนน่าจะตั้งตารอกันนะครับอันนี้นะฮะไอเราก็ด้วยอันเนี้ย <laughs> มันจะไปพลาดได้ไงว่าเกมแต่งตัวนี่แม่งเกมนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเกมแนวที่แบบว่าเราจะต้องเล่นทำอะไรนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นล่ามอนหรือว่ามาแต่งตัวสวยๆเฉยๆครับวันนี้แต่เรารู้แค่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเป็นเจ้าหญิงน้อยดิสนีย์กันหนึ่งวันนะครับวันนี้นะฮะนี้ <laughs> ถ้าถูกใจเดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์ต่อนะครับวันนี้นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวผมกดเริ่มเล่นเกมเลยแล้วกันฮะนี้ไปเข้าสู่มิลาแลนด์นะครับอันนี้นะฮะ
ニキ、
nikki
早くドレスを探さないと踊るパーティーに遅れちゃうよ。
ขึ้นมานี่เร็ว เลือกชุดเดรสไปงานเต้นรำเถอะ จะสายแล้วนะอุ้ยน้องโมโมะเป็นแมวครับผมวันนี้
それはわかってるけど。
โอเคโมโมะระวังตัวด้วย แต่พูดจริงๆนะชุดที่ฉันใส่อยู่ตอนเนี้ยก็สวยอยู่แล้ว
今着てる服でも十分じゃない？
อีกอย่าง
一緒に踊る相手もいないんだし。
ฉันไม่มีคู่เดทสักหน่อย อุ้ยพล็อตเรื่องคุณ <laughs> เจ้าหญิงดิสนีย์มาก
そんなこと言わない。
nikki ชุดเดทนี่สวยลงตัวมากเลยเนอะ
ほら、ドレスをトランクに入れておくよ。
อย่าทำหน้าหงอยสิ อุ้ยแค่มีน้องแมวเราก็เล่นแล้วอันนี้
ここにも
ฉันเจออีกชุดหนึ่งแล้วอ่ะ
僕の言った通りじゃん。
ฉันบอกแล้วชุดเดทที่ซ่อนอยู่ใต้ห้องหลังคาเนี่ยมันพิเศษสุดๆไปเลยอ่ะ
屋根裏にはきっと特別なドレスが隠してあるって。そういえば、
แต่เธอจำตอนที่เราอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่าอ่ะแม่ไม่เคยยอมให้เราขึ้นไปข้างบนเลยแปลกมาก
ママがいつも言ってたよね。
อุ้ยอันนี้เป็นแม่ของน้องเหรอ แล้วตัวละครหลักเราชื่อ nikki นะครับโว้โมโมะ อุ้ยแค่มีน้องแมวเราก็เล่นแล้วนี้เกมไหนมีแมวเกมนั้นมีเราครับผมอันนี้ น้องแมวอันนี้นะเหมือนน้องแมวมีมชุดกล้วยเลย <laughs> โอ้โหชุดยังอลังอันนี้ราคา VIP เติมกี่บาทครับเนี่ยอุ้ยอันนี้น่าจะเติมแพงกว่าจะได้ชุดนี้ดูทรงแล้ว อุ้ยนี่เป็นชุดแม่เราเหรอ อุ้ยอ้าว นานี่ เอ้ามีมือด้วยเอาแล้วพากูเต้นเฉยจังหวะนี้ อุ้ย น้องแมวน่ารัก โอ้ โอ้โหแล้วใส่ชุดเลยอันนี้โอ้ใส่ชุดระดับ SSR แล้วตอนนี้น้องแมวเรากลายเป็นหนูน้อยหมวกแดงไปแล้วนี้ <laughs> แม่งเอ้ยพาเต้นไปต่างโลกแม่งมีจริงอันนี้ โอ้ยโอ้ยเจ็บจัง
ママ、
โมโมะเป็นอะไรไหม
大丈夫？平気。
ฉันไม่เป็นไร
ちょっと頭打っちゃったけど。
ฉันสบายมากโอ้ย <laughs> รู้สึกว่าชุดนี้
私たち、この服に導かれてきたみたいだね。不思議な力がこもった不思議な服。
พาเรามาที่นี่นะ หมายถึงเสื้อผ้าที่มีพลังพิเศษเหรอฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับของแบบนั้นตอนเด็กๆนะ
そういうおとぎ話聞いたことがあるよ。
โอ้ยน้องหนูน้อยหมวกแดง
ミラクルセットコ
ชุดปาฏิหาริย์เธอมีอาภรณ์หวนพบพา
再会の約束に選ばれし。
มาหาฉัน มาที่ห้องของฉันสิ
誰？
อะไรนะ่ะ
私を呼んでるの？
มีคนเรียกฉันอยู่อ่ะ
ミラクルセットコーデって、
เธอพูดบางอย่างเกี่ยวกับชุดปาฏิหาริย์
もしかしてニキが着てるその服のこと？
เธอพูดถึงชุดที่เธอใส่อยู่หรือเปล่านะ
この声の人、
เสียงนี้
いろいろと知ってるみたい。
ดูเหมือนจะรู้เรื่องอะไรเยอะนะ
モモ、先に進んでみよう。
ลองไปดูรอบๆกันเถอะโมโมะ เฮ้ยเราได้ชุดระดับ SSR มาเลยเหรอนี่ โอ้ น่าจะใส่แค่ชั่วคราวแน่เลยดูทรงแล้วนะเฮ้ยเป็นเกมแนวต่อสู้เหรอแป๊บหนึ่งนะ WSD เพื่อเคลื่อนที่ไปรอบๆนะฮะ แล้วเปลี่ยนชุดเสย เดี๋ยวก่อนนะชุดนี้เป็นเหมือนคล้ายๆชุดที่มันอยู่ในกรอบในรูปอะที่เป็นชุดแม่เราปะในเรื่องกดชิปวิ่งได้นะครับอันนี้ จะมีใครอยู่ที่นี่นะซากปรักพังมันเต็มไปหมดเลยอะ หุยคุณผู้ชมดูวิวสิฮะ โอ้โหเกมใน 2025 โอ้โหแล้วตัวละครเราสวยมากเลยอะอุ้ยแล้วน้องแมวคือน่ารักมากเลย <laughs> ชอบน้องแมวตัวนี้จังเลยมันใส่หมวกด้วยอ่ะมันใส่หมวกเป็นหนูน้อยหมวกแดงด้วยอ่ะโอ้ตอนแรกว่าจะเข้ามาเล่นแบบโฟกัสเจ้าหญิงน้อยเราอันนี้ พอมีน้องแมวมาด้วยกูสนใจแต่แมวแล้วตอนนี้โอเคเป็น basic เนาะเป็นพื้นฐานนะมี double jump ไหมเฮ้ย อ๋อชุดแต่ละชุดมันจะมีความสามารถแตกต่างกันเหรอมันไม่ใช่ความสามารถในด้านการ double jump นะครับแต่ว่ามันเป็นการลอยตัว เอาเรื่องเดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรวะเนี่ย ต้องกระโดดข้ามไปยังไงลอยไปเหรอ nikki ระวังนะเราไปต่อไม่ได้จะทำยังไงดีอะจงสัมผัสถึงพลังสร้างสรรค์และปลดปล่อยพลังของชุดลอยตัวออกมาในขณะที่ใส่ชุดสีฟ้านี้อยู่เธอจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างง่ายดายจริงด้วยแสดงว่าต้องใช้ความสามารถของชุดสีฟ้าเมื่อกี้นะครับ กดอีกครั้งเพื่อลอยตัวให้กระโดดขึ้นไปเฮ้ยเอ้ย ฉันรู้สึกตัวเบาเหมือนอากาศเลยอะนี่คือพลังสร้างสรรค์เหรอเฮ้ยชึบ โอ้ย ชิวชิวชิวอยู่ชิวอยู่อันนี้ชิวอยู่กดค้างไว้เพื่อกระโดดให้สูงขึ้นนะครับอันนี้ โอเค ยึบอ่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่น้องแมวขึ้นมาได้ไหมลูกอ๋อน้องแมววาร์ปมาได้นะฮะนี้อ๋อก็คือไม่ให้เข้ามุมเกินไปไม่งั้นมันจะติดหัวนะครับอันนี้ ถ้าลอยตั้งแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็ไม่ได้ แป๊บนะเอาใหม่เอาใหม่อันนี้น่าจะยากนิดนึงเฮ้ยมันไม่ได้วะ <laughs> ชิบหายแล้วเกมเมอร์เฮ้ยชึบโอ้มาแล้วข้างในนี้เป็นเหมือนอะไรเป็นถ้ำเหรอ โอ้ เฮ้ยสวยนะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ มอนแมว nikki นั่น monster ละนั่นเป็นเอสเซลลิงที่เกิดจากอนูดำมืดปลุกพลังสร้างสรรค์ที่อยู่ในชุดสีเขียวและกำจัดมันด้วยชุดชำระล้างนี่เลย ชุดสีเขียวก็คือโจมตีน้องไปก่อนใช่ไหม อ่ะตี โอ้ทีเดียวเลยเหรอ โอ้ ผ่านแล้ว ว้าวมากชุดเดทนี้เจ๋งสุดเลยอะสัตว์ประหลาดกับโซ่จากอนูดำมืดนั่นหายไปหมดแล้วอะ รู้สึกคุ้นเคยกับพลังนี้จังแต่ความสามารถมันแตกต่างกันอะ นี่ก็เป็นชุดเดทที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดเลยอะเฮ้ยแล้วแถมผมเพิ่งสังเกตนะผมนะเรามีหลอดเลือดด้วยนะแต่ว่าเป็นจำนวนเลือดแบบน่าจะโดนเป็นจำนวนฮิตนะฮะน่าจะโดนได้แค่5ทีนะฮะ nikki มีเอสเซลลิงเต็มไปหมดเลยอะ ฉันไม่คิดว่าพวกมันขวางทางเราแต่ทำไมล่ะ อันนี้เป็นอะไรอะ โอ้ยเก็บได้ด้วยเป็นบลิงก์อ๋อเป็นเงินนะฮะเป็นเงินในเกมนะฮะวันนี้ ตีมันเฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยฉากสวยมากอะ่ะผมชอบฉากนะฮะเนี่ยถ้ามันเป็นฉากนี้แล้วเป็นพวกเก็บแบบเกมแนวโซนี่น่าจะมันจัด เฮ้ยจึ๊บ สบายตรงนี้ก็ skill ตีไปก่อนโอเคตีมอนไปก่อนโจ๊ะเรียบร้อยฉันว่าเธอไปงานเต้นรำไม่ทันแล้วล่ะ nikki แต่แบบนี้อาจจะดีกว่าก็ได้ที่นี่ดูน่าสนุกกว่าถึงเราจะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่รอบข้างก็เถอะไม่ต้องไปหรอกงานเต้นลงเต้นรำเนี่ยเดี๋ยวไปเจอเจ้าชายเดี๋ยวไปเจอแม่มดเด็กวุ่นวายนะฮะนี้เดี๋ยวโดนแม่ผัวสับใช้อีกแม่ <laughs> กดคลิกขวาอะเพื่อใช้ความสามารถของชุดเข้าไปใกล้ๆกดคลิกขวา อย่าบอกนะเป็นบอสเหรอไม่ใช่เหรอ เกมนี้มีบอสด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ พูดจริงหรือพูดเล่นอันนี้เฮ้ยเปิดประตูเข้าไปแล้ว เอาว่า โอ้ เฮ้ยสวยสวยภาพสวยมากเลยฮะฉาก cutscene ก็สวยอันนี้
神々の寂滅以来、
นับตั้งแต่เหตุการณ์สวรรค์ล่ม
我、
พันธลักษ์อีน่าผู้นี้
世界神エナは、
ถูกจองจำอยู่ที่นี่มานับพันปี
千年もの長きにわたって
เฮ้ยอีเจนี่เป็นแม่มดเหรอเอาเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงแม่มดไป
この地にとらわれて。今、
บัดนี้
世界の舞踏会は終わりを迎え。
ขณะที่งานเต้นรำของโลกใกล้จบลง อ้อหอ ชิบหายแล้ว เฮ้ยน้องอย่าไปช่วยเจ๊เจ๊คนดีหรือเปล่าเนี่ยเจ๊คนดีหรือไม่ดี
そして、
เธอ
そなたがこの地に現れ。
เลือกที่จะก้าวขึ้นมาบนเวทีนี้เอง
このドレスが
เพราะชุดนี้
私をここまで連れてきたの。
มันพาฉันมาที่นี่น่ะ
それの名は
ชุดนี้คือ
再会の約束。
อาภรณ์หวนพบพานงั้นเหรอ
かつての所有者と共に踊ったこともある。
ฉันเคยเต้นรำกับเจ้าของชุดนี้มาก่อน
はあ、本当に懐かしい。
ตอนนี้นั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆ โอ้ยเจนี่เป็นแม่มดอะชัวร์เลยถ้าตามเนื้อเรื่องของ เจ้าหญิงดิสนีย์เจ้าหญิงน้อยแล้วนี่ไง โอ้โหไม่ใช่คนดีแน่นอน หรือเปล่าไม่รู้
私。どうすれば。
ฉันจะทำยังไงดี เอา
強い意志、
ยอดเยี่ยม
温かい慈愛の
หัวใจที่อบอุ่นและกล้าหาญเป็นร่างที่เหมาะสมจริงๆ
宿主としては合格。どうか我の頼みを聞いてほしい。
รับของขวัญชิ้นนี้ จากพันธลักษ์อีน่าไปซะสิ
このインフィニティハート、
หัวใจอินฟินิตี้นี้น่ะ
そなたに無限の力を与える。
จะมอบพลังอันไร้เทียมทานให้กับเธอ แต่เธอเองก็ต้องเสียบางสิ่งไปเป็นการแลกเปลี่ยน
その代償、大切な何かを失うこともある。
อ้าว เดี๋ยวรอก่อน
マーブル大陸へ赴き、すべてのミラクルセットコーデを再現するのだ。
เดินทางไปยังมิลาแลนด์แล้วฟื้นคืนชีพชุดปาฏิหาริย์ทั้งหมด
そなたがそれを成したの
เมื่อชุดทั้งหลายกลับคืนมา
終焉の運命
เธอจะมีพลังที่ช่วยโลกใบนี้ไว้ได้ เอา
覆るかもしれ。
ไม่นะเจ๊เอาเจ๊เป็นคนดีหรือนี่
神々すら見通せない
ไม่แน่ว่าเธออาจจะเป็นผู้ที่เปิดเผยความจริง
答え。そなた
ที่แม้แต่พระเจ้าก็ไม่อาจหยั่งรู้
たどり着けるやもしれぬ。
เอาเราสูญเสียชุดไปแล้ว แล้วก็เหมือน quest เราจะเป็นการตามหาชุดกลับมานะครับ
早く起きてよ。
nikki nikki ตื่นได้แล้ว แล้วน้องแมวกลับมาใส่หมวกเหลืองแล้วนี้ nikki ตื่นแล้วเหรอเธอสลบไปทั้งวันเลย
やっと起きた。丸一日も気を失ってたんだよ。
โมโมฉันว่าฉัน
私、夢を見てたみたい。それ夢じゃないよ。
ฝันน่ะ ไม่ใช่ความฝันหรอก
僕ら知らない場所に飛ばされちゃったんだ。マーベル・
เราถูกส่งตัวมาที่ไหนก็ไม่รู้ มิลาแลนด์เหรอ
タイレ。そう、そんなこと言ってた。
ใช่ใช่ใช่ ชื่อนี้แหละ เราติดแงกอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
終わった。僕のお気に入りの枕。
หมอนใบน้อยของฉัน
焼
<laughs> บาร์บีคิวของฉัน
肉。へそ、
เงินที่ฉันเก็บหอมรอมริบไว้
首。ニキのプロムパーティーだって。
<laughs> งานเต้นรำจบการศึกษาของเธอด้วย
全部
ทุกอย่าง
終わりだよ。
หายไปหมดเลยอ่ะ ฉันจำได้นะ
神様は
อะไรบางอย่างเกี่ยวกับชุดปาฏิหาริย์
ミラクルセットコーデを探して
และการช่วยโลกใบนี้หรืออะไรประมาณนั้นน่ะ
何かを変えろって言ってたけど、でも
คืออย่างน้อยเราก็ยังอยู่ด้วยกัน
ママと一緒なら大丈夫。
คิดซะว่าเป็นทริปจบการศึกษาแล้วกัน
それにまるで卒業旅行みたいじゃない？ポジティブなのはいいけど
nikki มองโลกในแง่ดีมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่เราต้องระวังตัวด้วยนะ
油断は禁物だよ。
ที่เนี่ยมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลน่ะ
なんだかここ変な感じがするんだ。
โอ้ยน้องโมโมน่ารักอ่ะ
ここに送られたのには
<laughs> เทพธิดาที่มีผ้าปิดตาเธอคงมีเหตุผลที่ส่งเรามาที่นี่แน่ๆ
何か理由があるんだと思うけど。
โอ้
そうだね。
ใช่แล้วเธอพูดถูก
とりあえず外に出てみようよ。そうだニキ、
ใช่แล้วเราออกไปสำรวจรอบๆกันเถอะ นี่ nikki
バッグがないと。
รับนี่ไปสิกระเป๋าของเธออะเอาละ
さあ、準備ができたら出発だ。
สะพายกระเป๋าแล้วไปกันเถอะ โอ้ยมาแล้วได้เล่นแล้ว แสดงว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องไปที่เมืองมิลาแลนด์อย่างนั้นเหรอ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ความหวังเต็มเปี่ยมว่ะ กระเป๋าใหญ่จุใจนะครับผมนะฮะ เกมแต่งตัวของชายเท่ที่เราอยากจะเล่นนะฮะนี้ ไปเจ้าหญิงน้อยเรานะฮะ ตอนนี้คืออะไร อุ้ยเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไปที่ช่องกระเป๋าอ่ะฮะ ส่วนหลังนี่ไง ใส่กระเป๋า อุ้ยโหเครื่องประดับเยอะมากคุณผู้ชม นี่ไงเป็นผมไว้ผมเขาเรียกไงนะมัดผมกับปล่อยผมนะครับนี้เป็นผมยาวเฮ้ยปล่อยผมก็น่ารักเฮ้ยเอาไงดี ตัดสินใจไม่ถูกปล่อยผมแล้วกันนะ <laughs> ขนาดยังไม่มีอะไรให้เราเลือกเยอะนะเนี่ยอันเนี้ยเลือกเป็นวันเลยแป๊บนึงนะ ฉันรู้สึกแน่นอยู่ที่หน้าอกยังไงก็ไม่รู้อะใช่หัวใจ infinity หรือเปล่าอะ ฉันรู้ว่ามันเป็นพรศักดิ์สิทธิ์แต่ร่างกายฉันดูต่อต้านมันนะ เฮ้ยนี้เราจะต้องกระโดดข้ามไปหรอแล้วชุดเราหายหมดเลยป่ะ เอ๊ะเราติดแงกอยู่เนี่ย จะดีมากถ้าเรารู้ว่าถ้าเรามีชุดลอยตัวเพื่อช่วยเราออกไปจากที่นี่ไงล่ะ แต่น่าเสียดายที่เราไม่มีชุดนั้นแล้วอ่ะ ลองไปดูรอบๆกันอาจจะมีทางอื่นอยู่ก็ได้นะ อ๋อ คือตอนนี้ชุดน้องหายหมดแล้วนะครับอันนี้ชุดที่มีความสามารถในด้านการใช้พลังของน้องหายหมดแล้วตอนนี้เราได้แค่วิ่งอย่างเดียวนะครับ วิ่งกับกระโดด ตอนนี้เราไม่ใช่สาวน้อยเวทมนต์แล้วฮะ ตอนนี้พลังเราหายหมดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้นะ ดาวสวยจังเลย อะไรนะ ไปที่เถาวัลย์แล้วกด F เพื่อโต้ตอบ สำรวจนะฮะ เอ้า เราน้องกลับมาเป็นผมมัดผมใหม่อันนี้ อะไรอ่ะ เฮ้ย เราได้พลังป่ะ เราได้พลังแบบชุดใหม่ป่ะ อุ้ย น้องแมว <laughs> ชอบน้องแมว น้องแมวตาโตเลยเมื่อกี้ เฮ้ย แน่เลยว่ะผมว่าได้ชุดใหม่แน่เลย พลังนี้ มันเอ่อล้นอยู่ในตัวฉัน อุ้ย เอาว่ะ อันนี้คืออะไรฮะเนี่ย ใช้งานชิ้นส่วนหัวใจ Infinity อ๋อ เป็นแต้ม skill นะครับผม ไอ้รูปดาวเมื่อกี้ ให้คุณสร้างชุดลอยตัวได้ อ๋อ เอาเรื่อง สรุปแล้วเราก็ต้องกลับมาใช้ชุดนี้อยู่ดีนะฮะ
ニキ、
เจ๋งเจ๋ง
急に固まっちゃってどうしたの？
nikki เป็นอะไรไหม ทำไมนิ่งไปอ่ะ
大丈夫。
ไม่เป็นไร ฉันคิดว่ามันคือ
さっきの星みたいなものは、
วิมสตาร์เป็นตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจน่ะ
奇想の星。旅の途中で出会った奇想とひらめきが形になったものみたい。
ถ้าอธิบายง่ายๆคือเป็น skill point นั่นเอง
これが インフィニティハートに注がれた時、
เมื่อประสานรวมกับหัวใจ Infinity
言葉にできない力を感じたの。
ฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่อธิบายไม่ได้อะ
神秘的で、
มันทั้งพิศวงแล้วก็
奥深くて。
ลึกซึ้ง
奇想の星はインフィニティハートの力の
ฉันคิดว่าวิมสตาร์อาจจะเป็นพลังแห่ง
源ってことだね。うん。
หัวใจ Infinity แล้วน่าจะพยายามเก็บรวบรวมให้มากกว่านี้นะ
見つけたら取っておこう。
うん。
ใช่ ตอนนี้
私この力のおかげで、
ฉันได้รับพรนี้มาแล้ว
空に浮かべるセットコーデのひらめきを得たわ。
ฉันก็ได้รับ แบบร่างของชุดลอยตัวมาด้วย
え、
เอ๊ะ
本当？
จริงเหรอ
あの青色のセットコーデ？
ชุดสีฟ้าเจ๋งๆนั่นนะนะ
そうそう。
ใช่ใช่ ชุดนั้นใส่แล้วตัวเบาเหมือนฟองอากาศเลย
あの泡みたいに、
ฉันลอยตัวไปบนอากาศได้สบายมากเลยมาและความสดใสฟุ้งฟิ้ง
浮かぶことができる服。
早く作ってよ。
โอ้โห แบบนี้ก็ดีเลยสิ nikki ฟองสบู่ล่องลอยนะครับผมนะฮะ อ๋อ มันเป็นแนวแบบ craft ชุดเหรอ เลือกทั้งหมดนะครับผม อ๋อ พอเลือกทั้งหมดปุ๊บก็มันจะมีบอกวัตถุดิบว่าต้องใช้อะไรบ้างนะผมนะ แล้วก็ต้องอาจจะใช้เงินด้วยนะในบางชุดนะครับผมนะ แสดงว่าเราเลือก craft แค่แบบเฉพาะบางส่วนก็ได้ดิ
あれ？もう全部持ってるみたい。
นี่เรามีของพวกนี้ครบแล้วเหรอ
ニキが目を覚ます前に
nikki ฉันไปเก็บผลไม้สีแดงแถวๆนี้มาก่อนที่เธอจะตื่นน่ะ
近くで赤い実を拾ったんだけど、
ฉันไม่คิดเลยว่าเราจะได้ใช้เร็วขนาดนี้
まさかここで役に立つなんて。
อ๋อ น้องเป็นคนเก็บผลไม้มาให้เราเหรอเนี่ย <laughs> คิดว่าเราได้มาจากไหนวะ สร้าง โอเคครับผม เป็นชุดฟองอากาศนะผม เป็นสไตล์หวานแหววฤดูร้อนนะครับอันนี้ ว้าว เอาเรื่อง เอาว่ะ ชุดธีมหน้าร้อน เรียบร้อย อุ้ย น่ารัก <laughs> ใครชอบสาวผมสั้นนี่ชอบเลยนะฮะเนี่ย อุ้ย มาว่ะ เจ้าหญิงน้อยเราเริ่มมาแล้ว เยี่ยม แบบนี้ก็ไม่มีตู้อะไรมาขวางเราได้แล้ว โอเค งั้นเราต้องทำอะไรกระโดดลอยขึ้นไปได้เลย อ๋อ นี่ไงลอยขึ้นไปได้เลยนะฮะ มากลับมาได้พลังเหมือนเดิมแล้วนี้ เฮ้ย ชึบ สวย ชุดความสามารถชุดแรกของฉันมันใช้งานได้ แค่สวมใส่ฉันก็ลอยไปได้ทุกที่แล้วเดี๋ยวหลังๆผมว่ามันต้องมีชุดบินได้แน่เลยแบบมีปีกอะกระพือเลยนะเนี้ยอยากรู้จังว่าเกิดอะไรขึ้นมันถึงได้รกร้างขนาดนี้อุ้ยนี่ไง อยากรู้ก็ได้รู้เลยอันนี้ดูจากทรงแล้วนะโอ้โหแล้วให้อ่านซะยาวพรืดเลยไม่อ่านได้ไหม <laughs> มันยาวจังเลยอะ มันยาวไปปะเฮ้ยมีตู้เสื้อผ้าของน้องแมวด้วยเหรอเอาแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะฮะโอ้โหน้องอดใส่ชุดเลยอันนี้นะฮะอุ้ยตะลังมากเลยน้องแมวตัวเนี้ย <laughs> อยากได้มีตุ๊กตาขายไหมตัวเนี้ยมีแม้จะ pre-order อันนี้ <laughs> อุ้ยไหนขอลองเปิดดูซิอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยมาว่ะได้30เพชรมานะผมแล้วก็ได้ตังค์มาด้วยนะฮะ ว้าวอุ้ยคุณผู้ชมดูดิฮะธรรมชาติอุ้ยเดี๋ยวผมขอเดินไปเก็บเขาเรียกไงนะเก็บตังค์ก่อนอันนี้นะฮะไม่ได้ไม่ได้ห้ามพลาดแม้แต่สลึงเดียวเราก็ห้ามพลาดนะครับอันนี้แต่ถ้ามีมอนขึ้นมานี่เราก็ยังสู้ไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่มีชุดความสามารถในด้านการโจมตีนะครับอันนี้นะฮะยังไม่มีชุดแบบต่อสู้อ่ะแต่น่าจะต้องไปคราฟข้างหน้านั่นแหละนะฮะอันนี้ดูทรงแล้วแล้วก่อนนะอันนี้ต้องลอยตัวดีๆก่อนจะต้องเก็บทุกเม็ดเฮ้ย โอ้โหทุกเม็ดจริงๆเฮ้ยจึ๊บอย่าพลาดห้ามพลาดอย่างนั้นอย่างนั้นนี่ไงเอสเซลิงเถาวัลย์รอบตัวมันหายไปหมดอ่ะเราต้องระวังตัวแล้ว ถ้าเรามีชุดชำระล้างแล้วก็ลองหา Whimstar เพิ่มอีก2ดวงเถอะหวังว่าหัวใจ Infinity จะมอบแบบร่างให้เรานะ อ๋อ nikki ดูสิ Whimstar อยู่ตรงนั้นอันนึงอ่ะ เฮ้ยอย่าตีเรานะน้องนะอันนี้เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงเราต้องไปหา Whimstar นะผมนะเป็น skill point 2อันนี่ไงเราได้มาอันนึงแล้วนะครับเหลืออีกอันนึงเราจะต้องหาอีกอันนึงเพื่อ up point นะฮะเพื่ออัพชุดชำระล้างนั่นเอง nikki รู้อะไรไหมฉันช่วยเธอหาตำแหน่งของ Whimstar ที่หายากได้นะ อุ้ยใช่เหรอน้องทำไมน้องดูมีประโยชน์จังอันนี้ <laughs> ไหนทำอะไรได้เข้าสู่มุมมองของโมโมะนะครับผมเฮ้ย นั่นไงกด F เพื่อล็อกเป้า Whimstar ฉันจะจับตาดูมันไว้เอง อ๋อมันอยู่ข้างใต้นั้นนะฮะโอเคกด F ไปเก็บ Whimstar กันเถอะไม่ต้องห่วงฉันจะบอกถ้าเจอ Whimstar อีกนะอุ้ยน้องเมลมีประโยชน์มากเลยแต่ขอเก็บอันนี้ก่อนนะเดซี่ว่ะเอาเรื่องใช้เพื่อสร้าง เสื้อผ้าและ item นะผมนะอุ้ยผมว่าต้องใช้อันเนี้ยอุ้ยหมดแล้วแต่ตรงเนี้ยเราจะลงไปยังไงซิอ๋อ แล้วก็กด Q ชึบเอ๊ะแต่เรายังไม่มีชุดนี้ไม่ใช่เหรอเราจะกระโดดลงไปได้เหรอ แต่ก็น่าจะได้แหละเนี้ยกลางอากาศแล้วก็บับโอ้ก็ได้อยู่เขาเรียกว่าเป็นการทุ่มน้ำหนักกระโดดลงไปอย่างรุนแรงนะฮะอันนี้เรียบร้อยได้ Whimstar ที่2มาแล้ว เยี่ยมทีนี้เราก็ได้ชุดชำระล้างแล้วสายลมที่พัดผ่านซากปรักหักพังห้องที่ปกคลุมไปด้วยฝุ่น ใส่ Whimstar 2ดวงเข้าไปในหัวใจ Infinity แล้วปล่อยให้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นโอ้โหมาแล้วความโลกสวยนี่ โอ้โหความโลกสวยของเจ้าหญิงน้อยเรามาแล้วอันนี้เฮ้ยนี่ไงสายลมบริสุทธิ์นะครับผมนะฮะแบบล่างแล้วก็ปลดล็อกแล้วนะฮะผมนะแล้วก็ไป craft ชุดกันฉันได้แบบร่างของชุดสายลมบริสุทธิ์มาแล้วอะไปกันเถอะได้เวลาสร้างมาแล้ว ใช้วัสดุที่เราเก็บมาจริงๆด้วยนะครับอันนี้โอเคซึ่งเราเก็บมาครบแล้วก็ craft เลยแล้วกันนะฮะ เอาล่ะชุดสายลมบริสุทธิ์เสร็จแล้วระวังให้ดีเถอะเอสเซลลิงพวกแกเจอดีแน่ฮ่าฮ่า โอเคได้ชุดแล้วนี่ไงตีได้แล้วตีกล่องได้ไหมทุบกล่องได้ไหมไม่ได้ ชุดธาตุน้ำเป็นชุดลอยตัวชุดลมเป็นชุดโจมตีนะผมนะสุดยอดทำไมไม่เอาชุดลมเป็นชุดลอยตัววะ <laughs> นี่ ทืบน้องนี่แน่ อุ้ยเอาวะตีทีเดียวตายเลยอะ โอ้ ตอนนี้คือยัง basic อยู่นะครับอันนี้ยังสอนเราเล่นอยู่ชิวๆเราก็ชิวๆไปนะฮะนี้ เกมนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะมาฟาร์มนี่ผมจะต้องอาจจะมาไลฟ์หรือเปล่านี้นะฮะแต่ดูก่อนนะฮะดูทรงก่อน <laughs> ดูก่อนว่าผมจะเล่นเกมนี้ได้นานหรือเปล่านะฮะนี้ โอ้โห ภาพวาดฝาผนังดูโบราณจังเลย nikki ดูสิเห็นหน้าต่างกระจกสีสวยๆนั่นไหม
あ、
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
これは。
แต่มีน้องคนนี้คอยคุยกับเราด้วยนี่ก็ดีนะแต่ผมชอบที่ตัวละครเราก็คุยด้วยนะมันแบบมันดูมีมิติดีอะแบบตัวละครสองตัวคุยกันนะฮะมันดูไม่เหงาด้วย โอ้ยอะไรอะโอ้โหเป็นกาชาหรือนี่ <laughs> นึกว่าเป็นอะไรมันเป็นชุดแบบการันตีหรือว่ายังไงอ่ะอันนี้คือเลือกชุดแบบที่เราอยากจะใส่เหรออุ้ยชุดไหนดีอะคุณผู้ชม <laughs> อุ้ยมีดูตัวอย่างชุดด้วยนะ อุบ้าเดี๋ยวก่อนนะชุดนี้น่ารักเป็นชุดแบบเซตแนวจับแมลงนะผมนะเอาว่ะถ้าเกิดว่าอยากจะจับแมลงก็ต้องคราฟเหรอนี่โอ้เดี๋ยวก่อนนะเป็นชุดตกปลาเอาว่ะเฮ้ยชุดตกปลาน่ารักอันนี้อุ้ยอันนี้เป็นชุดดูแลสัตว์นะครับผมนะมันมีอะไรให้แบบเล่นเยอะจังวะแป๊บนึงนะถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาชุดนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมีอะไรให้เราเก็บเยอะกว่าอ๋อมันเป็นแบบปริมาณชุดใช่ไหมเราได้มาต้อง10ชิ้นนะฮะที่เหลือมันได้9นะฮะมันไม่คุ้มอันนี้ <laughs> แถมอันนี้มันเป็นชุดชำระล้างด้วยนะมันน่าจะเป็นชุดที่แบบว่าเพิ่ม damage ในการโจมตีเรานะฮะดูทรงแล้วคุณแน่ใจไหมว่าจะเลือกชุดนี้ใช่ครับผมถึงจะเลือกแล้วแต่ก็สุ่มไม่ได้หรอกนะฮะนี้กดสุ่มกาชาเลยมั้งนั่นแหละสุ่มเกลือแล้วละกันฮะผมว่ามันน่าจะการันตีชุดสักชุดหนึ่งอ่ะให้เรานะครับอันนี้นะไม่ใช่ชุดทองหรอกแต่หมายถึงแบบว่ามันน่าจะเป็นแบบชุดตอนต้นเกมอ่ะที่แบบว่าตัวละครทุกคนน่าจะได้อะไรประมาณนี้จ็อกกิ้งวันแรกนะครับผมนะเป็นชุดแนวลำลองว่ะเป็นชุดแนวออกวิ่งนะฮะสไตล์ชิวๆวันนี้เขาให้มาแค่นี้ก็เล่นไปแค่นี้ก่อนละกันนะฮะนี้มีเอซิลิงเยอะเลยอ่ะเราจะทำยังไงดีโอ้ยมี3ตัวผสมการลอยตัวกับพุ่งดิ่งเข้าด้วยกันเพื่อกำจัดมันให้หมดน่าลองนะอ๋อก็คือท่าทิ้งตัวเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราทำเฮ้ยจึ๊บตรงนี้ บับก็ได้อยู่เศษผ้าใจสลายนะ <laughs> ทำไมชื่อ item มันดูไม่น่าเก็บเลยวะแป๊บนึง ไม่ต้องกลัว
スタイリスト協会の応援
สมาคมสไตลิสต์มาช่วยแล้ว เอา มาแล้วเจ้าหญิงอีกคนนึง
よ。え、邪魔者は？
เอ๊ะ เฮ้ยพวกเอสเซลิงอยู่ไหนล่ะ
もう倒しちゃったわ。
เราเพิ่งชำระล้างไปหมดแล้วอะ จริงเหรอ ว้าว สุดยอดไปเลยนะนั่นน่ะ ลืมไป ฉันดาดา เป็นหัวหน้าของสมาคมสไตลิสต์ฟอร์ลาวิสน่ะ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับสไตลิสต์ในวิทฟิลด์แล้วก็ถามฉันได้เลยนะ ฉันชื่อ nikki และนี่โมโมะเพื่อนฉันเองอะ
一番の相棒だよ。
ใช่ฉันนี่แหละเพื่อนซี้ของ nikki แหละ
かわいい相棒さんね。
น่ารักจังเลยนะ
あ
อ่ะเธอเป็นสไตลิสต์เหรอ
なた、最近ここに来たスタイリストよね。
แต่เธอไม่ใช่คนแถวนี้นี่นะ สไตลิสต์คืออะไรเหรอ
スタイリスト？
知らないの？
เธอไม่รู้จริงๆเหรอ
機想力を使って服を着替えたり、
ถ้าให้ตอบสั้นๆก็คือสไตลิสต์คือผู้ที่ใช้พลังสร้างสรรค์ในการจัดสไตล์และประดิษฐ์เสื้อผ้าได้ทุกที่ทุกเวลาน่ะ
デザイン図を作ったりできる人のことよ。
私もできるわ。
ฉันทำทั้งหมดนั้นได้นะ
あと邪魔者を浄化したりも。
แล้วก็ ชำระล้างแอสซิลิงได้ด้วย
じゃあ、とってもすごいスタイリストね。
เธอต้องเป็นสไตลิสต์ที่สุดเจ๋งแน่เลยอะ
でも今は無用な外出は控えた方がいいわ。
แต่ก็นะแม้สไตลิสต์ที่มีความสามารถสูงก็ต้องระวังตัว
最近河岸町で原因不明の昏睡事件が起きてるの。
ฟอร์ลวิสน่ะประสบภัยจากเหตุการณ์โคม่าลึกลับฉันมาที่นี่เพื่อหาเบาะแสแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยอะ
手がかりを探してここに来たけど何もなかったわ。変わったことといえば
สิ่งเดียวที่ผิดปกติก็คือการเพิ่มขึ้นแบบปุบปับของแอสซิลิงน่ะ
邪魔者が増えたくらいね。
確かに
แบบนี้นี่เองเราถึงได้เจอแอสซิลิงมากมายตลอด
邪魔者はたくさんいたわ。
ちょっと待って。
ทางเลยอะเดี๋ยวก่อนนะ
これは何？
นั่นมันอะไรน่ะ
これはスタイリスト協会が作った奇想道具、スマートアシスタントのビアリー。
นี่น่ะเหรอ มันคือวิมเทคอะผู้ช่วยที่สมาคมสไตลิสต์สร้างขึ้น เราเรียกว่าเป็ดลูกแพรน่ะสไตลิสต์มีกันทุกคนเลยนะ
スタイリストの必需品よ。ビアリーあれば学びありってね。
แค่มีเป็ดลูกแพรการจัดสไตลิสต์ก็เป็นแค่เรื่องกาบๆน่ะ
これは協会で働いてる
นั่นเป็นสิ่งที่บีบีบอกอะเธอเป็นน้องสาวฉันเองอะแล้วเธอก็ทำงานกับสมาคมสไตลิสต์ฟอร์ลวิสด้วยอะ
妹のペペが考えたキャッチフレーズなの。それじゃあ、
หน้าลายเซ็นคำขอความช่วยเหลือของสไตลิสต์บ้าจริง
スタイリストサポート申請書は。ああ、
ฉันดันเก็บล็อกเอาไว้ในตู้น่ะต้องกลับไปแล้วล่ะ
ロッカーに入れっぱなしだった。ペペも待ってるし、私はもう行くわね。
บีบีเรียกฉันแล้วอะฉันต้องรีบไปก่อนนะ nikki อย่าลืมมาหาฉันที่สมาคมสไตลิสต์ฟอร์ลวิสนะเพื่อลงทะเบียนแล้วก็รับเป็ดลูกแพรไปนะ
nikki、後で河岸町スタイリスト協会に来てちょうだい。ビアリーをあげるから。
わかったわ。
โอเค ฉันจะไปนะ โอ้โห มันค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะเนี่ย อาจจะมีอ่านผิดอ่านถูกนิดนึงนะ ขออภัยนะผมนะนี่ อาจจะมีอ่านไม่ทันบ้างนะอันนี้คุณผู้ชมก็แกะอ่านเอาเองแล้วกัน <laughs> โอเค น่าจะเข้าในเรื่องหลักของเกมแล้วนะผมนะอันนี้ไป อ๋อ นี่เป็น fast travel เหรอ ใช่ไหมแน่เลย เฮ้ย ตรงนั้นมีskill point ให้เราเก็บนะ คุณสามารถ teleport นี่ไง จริงด้วยเสา warp นะครับผมนะ
水に落ち
ระวังอย่าให้ตกน้ำนะ nikki โอ้ยแล้วถ้าน้องตกน้ำแล้วจะเป็นอะไรอะเสื้อเปียกเหรอ ห้ามเสื้อเปียกเหรอ จริง ๆ เราว่ายน้ำได้ แต่ว่าเราจะต้องรอได้ชุดก่อนป่ะ แบบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ อาจจะต้องอย่างนั้นป่ะ น้องอาจจะมีความสามารถในการว่ายน้ำนะครับ แต่ว่าต้องได้ชุดก่อน คือว่านี่เป็นมอนเหรอ อันนี้เป็นไม่น่าใช่นะ เพราะมันไม่มีไอ้เขาเรียกไงนะ เป็นแบบคลื่นความมืดปกคลุม อุ้ยนี่ไงเป็นพูด อุ้ยเป็นพูดน้อย น่ารัก
なんだろう。
อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยน้องแมวอย่านะ
飛んでいっちゃう。
ฮะมันบินหนีไปแล้วอ่ะอุ้ยน้องแมวคือแบบน่ารักมากเลยเหมือนเด็กเลยอ่ะ เราก็บินได้เหมือนกันนะ
ああ。
อ๋อจริงด้วย ชึบ โอ้โหสดใสมากอันนี้ ไปเลยเจ้าหญิงน้อยลูกพ่อ <laughs> อุ้ยไปแล้ว โอ้โห อุ้ยสวย ตัวละครเราก็สวย เมืองก็สวยเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหเพลง <laughs> เพลง Let It Go ต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะนี้ อุ้ยมันเจ้าหญิงดิสนีย์มากเลยอะ <laughs> ที่นี่คงจะเป็นฟอลวิสสินะ
あそこが河岸町ね。
เฮ้ยมาแล้ว แล้วก็ขึ้นโลโก้เกมป่ะ นี่ไง infinity nikki นะครับผมนะ โอ้โห กว่าจะเข้า นี่กว่าเราจะผ่าน tutorial เลยนี่ โอ้โห เสพบรรยากาศเพลินมากบอกเลยนะ อ่ะ โอเค นี่ถึงหน้าเมืองแล้ว ว้าว โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอพักไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เกม Infinity Nikki นะครับผมนะ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะ ภาพสวยด้วยนะครับ ตัวละครเราก็น่ารักนะครับวันนี้นะ น้องแมวเราก็น่ารัก น้องแมวหัวเหลืองนะ <laughs> น้องแมวหัวเหลืองแล้วก็น่ารักเนี่ย น้องแมวหมวกกล้วยเราเนี่ยนะฮะอันนี้ น่ารักมากเลยอะนะฮะ ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ <laughs> จะจบคลิปแล้วทำไมน้องจะต้องมาเต้นน่ารักอย่างนั้นด้วย คือผมดูน้องแมวข้างหลังนะผมไม่ได้ดูน้อง nikki เราเนี่ย <laughs> น้องแมวเต้นน่ารักมากเลยนะ โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะ ไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะไปเกมนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม
Soaring high into the arms of clear blue skies, from the fields of green, the breeze is picking up. It's time to rise. The sky will be your fine light. The dress brings out your smiling eyes. So hold still and your courage will leave stars plenty behind. Soaring.